ทุกคนรู้ไหมครับว่าประเทศไทยของเราก็มีต้นไม้ที่มีอายุนับร้อยนับพันปี ที่ยืนต้นใหญ่ตระหง่านอยู่อย่างทรงคุณค่ามาหลายชั่วอายุคน วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมารู้จักกับ สิบ ต้นไม้ที่มีอายุมากที่สุดในประเทศไทยที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน อันดับที่ สิบ ต้นสมพงยักษ์จังหวัดตรัง ต้นสมพงยักษ์ต้นนี้ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรัง ขนาดโคนต้นกว้างถึงต้องใช้คน สี่สิบ คนโอบ หรือคิดเป็นเส้นรอบวง สี่สิบ เมตร ขนาดลำต้นสูงกว่า ห้าสิบ เมตร มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ต้นสมพงมีอีกชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันคือต้นมันช้าง และยังเชื่อว่าต้นสมพงต้นนี้เป็นต้นสมพงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ เก้า ต้นจามจุรี จังหวัดกาญจนบุรี ต้นจามจุรีขนาดใหญ่ยืนต้นโชว์ความอลังการ อยู่ที่กรมการสัตว์ทหารบกจังหวัดกาญจนบุรี มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี มีลำต้นเส้นรอบวงวัดได้ราว สิบห้า เมตร สูงกว่า ยี่สิบ เมตร ต้นจามจุรีต้นนี้ถือว่าเป็นต้นจามจุรีที่ใหญ่และอลังการที่สุดในประเทศไทย เพราะมีรัศมีทรงพุ่มแผ่กิ่งก้านสาขาเป็นรูปร่มขนาดใหญ่ ปกคลุมบริเวณกว้างถึง หนึ่งไร่สองงาน สี่ตารางวา และต้นจามจุรีต้นนี้ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ต้นไม้มหัศจรรย์ที่สูงและใหญ่ของโลกอีกด้วย อันดับที่ แปด ต้นโกงกางยักษ์กลางทะเลจังหวัดระนอง ต้นโกงกางยักษ์อยู่ที่บ้านหาดทรายขาวจังหวัดระนอง โดยองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งต้นโกงกางยักษ์นี้มีอายุกว่า สองร้อย ปี มีขนาดลำต้นเส้นรอบวง สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร สูงใหญ่กว่า สามสิบสาม เมตร ถือได้ว่าเป็นต้นโกงกางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ เจ็ด ต้นจันใหญ่จังหวัดลพบุรี รุกขมรดกวังละโว ต้นจันอายุ สามร้อยสี่สิบ ปีที่ยืนคู่วังสมเด็จพระนารายณ์ ลำต้นมีเส้นรอบวง เจ็ด เมตร สูงราว ยี่สิบ เมตร จากข้อมูลรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี บอกว่าต้นจันหน้าพระที่นั่งจันทรพิสารสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงปลูกเดิมมีสองต้น แต่ปัจจุบันเหลือเพียงหนึ่งต้นเท่านั้น อันดับที่ หก ต้นผึ้งยักษ์จังหวัดอุทัยธานี ต้นผึ้งยักษ์หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นเสียงยักษ์มีอายุราว สี่ร้อย ปี ตั้งตระหง่านท่ามกลางป่าหมากเขียวขจีร้อยต้นที่โอบล้อมต้นผึ้งยักษ์ไว้อย่างสวยงาม ต้นผึ้งยักษ์ต้นนี้วัดรอบโคนต้นยาวถึง สี่สิบห้า เมตร หรือให้คนโอบถึง สี่สิบ คนสูงถึง เจ็ดสิบ เมตร มีอายุกว่า สี่ร้อย ปี จุดเด่นของต้นผึ้งยักษ์ต้นนี้คือ มีรากภูพรขึ้นเป็นปีกค้ำยันลำต้นเอาไว้ได้อย่างสวยงาม และถือได้ว่าเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ห้า ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ จังหวัดชลบุรี ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ อยู่ณป่าชุมชน บ้านเขาใหญ่ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี มีขนาดเส้นรอบวง สามสิบ เมตร และสูง สามสิบ เมตร มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปี ซึ่งยืนต้นอย่างสง่างาม และชื่อต้นพระเจ้าห้าพระองค์นั้น ก็ตั้งชื่อตามลักษณะผลแต่ละภู ที่มีรูปร่างคล้ายพระเรียงรอบผลห้าองค์ และถือว่าเป็นพืชมงคล โดยใช้ประกอบพิธีกรรมสำคัญต่างๆ และนับว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกของไทยอีกด้วย อันดับที่สี่ ต้นกระบากใหญ่จังหวัดตาก ต้นกระบากใหญ่อายุ เจ็ดร้อย ปี ยืนต้นอยู่ในอุทยานตากสินมหาราชจังหวัดตาก ต้นกระบากใหญ่ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นกระบากใหญ่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีขนาดเส้นรอบวงวัดได้ สิบหกจุดหก เมตร หรือราว สิบสี่ คนโอบ มีความสูงกว่า ห้าสิบ เมตร ต้นกระบากใหญ่ต้นนี้ถูกค้นพบโดยชนเผ่ามูเซอร์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งนั่นก็นำไปสู่การกำหนดให้พื้นที่บริเวณนั้นเป็นอุทยานแห่งชาติในเวลาต่อมา อันดับที่สาม ต้นมะขามยักษ์จังหวัดสุพรรณบุรี ต้นมะขามยักษ์ต้นนี้ตั้งอยู่ที่วัดแขจังหวัดสุพรรณบุรี มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี โดยมีความสูง สิบห้า เมตร รอบโคนต้นมีขนาดประมาณ เก้าจุดห้าศูนย์ เมตร ต้นมะขามยักษ์ต้นนี้คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันและเรียกว่าต้นมะขามคู่บุญขุนแผน เพราะมีความเชื่อว่าต้นมะขามต้นนี้เป็นต้นมะขามที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ในตอนที่ขุนแผนบวชเรียนวิชาอาคมนั่นเอง อันดับที่สอง ต้นตะเคียนทองจังหวัดนครราชสีมา ต้นตะเคียนทองต้นนี้ยืนต้นตระหง่านอยู่ในพื้นที่อุทยานทับลาน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ขนาดโคนต้นใหญ่ถึงขนาดต้องใช้ สิบสาม คนโอบ หรือคิดเป็นเส้นรอบวงมากกว่า สิบสอง เมตร ลำต้นสูงกว่า ห้าสิบ เมตร ต้นตะเคียนทองต้นนี้ยังถือว่าเป็นต้นตะเคียนทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี อันดับที่หนึ่ง ต้นมเหสักจังหวัดอุตรดิตถ์ ต้นมเหสักต้นนี้ถือว่าเป็นต้นสักที่มีขนาดและอายุมากที่สุดในโลก เพราะมีอายุถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีกันเลยทีเดียว มีขนาดลำต้นมีเส้นรอบวง สิบจุดสองสอง เมตร สูงถึง สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมตร ต้นมเหสักต้นนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ ตำบลน้ำไคร่ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามว่า มเหสัก ซึ่งหมายถึงเทวดาผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลจวบจนปัจจุบัน